Volumeup Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน รับทั้งหนังสือและจดหมายฉบับเชิญชวนล่องใต้ไปดูผู้ก่อการร้ายแล้วครับ เผอิญช่วงนี้ผมกำลังเขียนเรื่องสั้นติดพัน เลยไม่ได้ตอบในทันใด วันเวลาของผมเป็นดังนี้ อังคารถึงศุกร์ทำงานเขียน เสาร์อาทิตย์เข้าสวน และวันจันทร์เข้าทำธุระในเมือง ดูแล้วน่าจะลงตัว มีวันทำงาน4 วัน ซึ่งน่าจะพอควร แม้เรื่องสั้นสักเรื่องหนึ่ง ผมไม่อาจเขียนเสร็จภายใน4 วัน แต่การพักเพื่อเข้าสวน ก็ไม่ทำให้เสียสมาธิแต่ประการใด ตรงข้าม มันช่วยให้ปลอดโปร่งด้วยซ้ำ ด้วยการออกแรงหนักถึงบ้านก็หลับเป็นตาย อีกทั้งขณะอยู่ในสวน ทำไปก็คิดเรื่องที่กำลังจะเขียนไปเรื่อย เป็นการทบทวนและหาลู่ทางต่อไป แต่หากต้องหยุดเพื่อไปอภิปราย พบปะสัมพันธ์กับคน แบบนั้นเสียสมาธิแน่ กลับมาแต่ละทีต้องตั้งหลักกัน 2-3 วัน ตอนนี้ผมกำลังอยู่ระหว่างทางของเรื่องสั้นเรื่องหนึ่ง ซึ่งคุณคงจะซีดอยู่ละครับ ไม่รับรองว่าคุณจะถูกใจหรือไม่ เพราะผมเผลอไปตัดสินใจว่า จะยาวเท่าไหร่ก็ช่างมัน ปล่อยไปเต็มที่ เท่าที่มีความอึดอัดในใจ พอไม่ควบคุมมัน มันก็ทำท่าว่าจะยาวไปเรื่อยๆแหละครับ ที่ผมรับรองไม่ได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่เชื่อใจได้อย่างหนึ่ง คือคุณต้องซีดแน่ ด้วยเป็นเรื่องของคุณครูนักวิจัยทั้งสอง หนังสือญี่ปุ่นทั้ง4 เล่มยังคงกองอยู่เรียบร้อย อุรุดาหยิบมาเล่มรักไม่เต็มร้อย ที่ลุงแคนแปลไปอ่าน เห็นบ่นใหญ่เชียว คือเขาสงสัยว่าอีตาคนเขียนคนนี้ทำไมเขียนไม่เหมือนคนญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นมีจุดเด่นคือ การลงลึกด้านอารมณ์ แต่นี่มีแต่เหตุการณ์เรื่องของผัวผัวเมียเมีย ซึ่งหากขาดการดิ่งลึกในอารมณ์แล้ว เรื่องราวเช่นนี้ ก็จัดได้ว่าเป็นเรื่องน้ำเน่าน่าเบื่อ ผมสันนิษฐานเอาตามความรู้เดิมนะครับ ลุงแคนนั้น แกมักใช้วิธีเรียบเรียงมากกว่าแปล ตรงไหนแกไม่ชอบ เห็นว่ามันอืดเอื่อยเหลือเกิน แกก็ตัดออก ข้ามมันไป ตรงไหนที่ถูกใจแก แกก็เขียนเพิ่ม ไม่รู้ว่าการแปลเล่มนี้ แกจะทำเช่นนี้ที่ว่าหรือเปล่า หากทำก็น่าเสียดาย นั่นเท่ากับเป็นการทำลายวรรณกรรมเรื่องหนึ่งเลยเทียว เดือนเมษายนนี้ผมคงต้องเตรียมตัวรับแขกตลอดเดือน มีนัดหมายอยู่ทุกสุดสัปดาห์ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร เพราะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ในแผนงานล่วงหน้าแล้ว ว่าธรรมชาติของเดือนเมษา คนเขาเที่ยวไปมาหาสู่กัน ครั้นผมจะมานั่งคร่ำเคร่งทำงาน ไม่ยอมรับแขกก็ใช่ที่ ผมก็เตรียมอะไรเบาๆไว้ทำแล้วล่ะครับ อีกอย่าง ผมก็ควรได้เจอคน คุยสัพเพเหระและวรรณกรรมบ้าง เพราะอย่างที่คุณรู้ ทุกวันนี้ผมไม่เหลือคนคุย ไม่รู้จะหันไปคุยกับใคร ไม่มีใครคุยเรื่องเช่นนี้อีก เดือนเมษาจึงถือเป็นโอกาสสำหรับผม ผมยินดีครับ ที่จะล่องไปทางยะลา นราธิวาสกับคุณ ด้วยผมเองก็ตั้งใจไว้นานแล้วว่า หาจังหวะว่าง ล่องไปทางนั้นอีกสักครั้ง ผมติดใจหมู่บ้านซาไก่ที่ทานโต ทางไปเบตง คิดที่จะเขียนเรื่องสั้นสักเรื่อง เลยวางแผนไว้ ว่าจะไปดูฉากอีกหน เป็นการทบทวน อีกทั้งเบตงเป็นเมืองที่ผมโคตรจะติดใจ มันสวย และชวนตื่นเต้น และมีเรื่องราวอยู่ในเมืองนั้นมากมายเหลือเกิน ไม่บางที เราก็อาจเลยไปนอนบ้านบาลาฮารา สสนริศ พี่ของสายคำพกายเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน แกอำนวยความสะดวกให้ได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีความแน่ใจอยู่ประการหนึ่ง ทำให้ไม่อาจวางแผน หรือกำหนดนัดหมายได้ให้แน่นอนลงไป ด้วยมีอีกทีมหนึ่ง เป็นทีมซึ่งเคยตระเวนเชียงรายกับผม เมื่อปีก่อนนั่นแหละครับ แผนเที่ยวประจำปีของเขาปีนี้ ตั้งใจจะเดินป่ากรุงชิง กำหนดไว้ล่วงหน้านานแล้ว ตอนแรกผมเสนอช่วงวันที่ 4 ที่จะถึงนี้ด้วยเป็นเดือนเพ็ญ แต่ล่าสุดพวกที่อยู่กรุงเทพไม่ว่าง ขอเลื่อนไปใกล้ๆสงกรานต์ อ้อ วันที่ 4 อาจารย์เจนเขาเกิดฟิต เตรียมตัวจะมาเดินด้วย แต่นี่ก็ยังไม่ได้บอกแกไปเลย เห็นว่าช่วงสงกรานต์แกจะไปทัวร์จีน เลยไม่มีวาสนาได้ขึ้นเขาหลวงสักที ตอนนี้จึงเป็นอันว่า ทางนั้นยังไม่มีกำหนดอะไรแน่นอน เอาเป็นว่า หากผมติดเดินป่าเข้ากรุงชิง ผมก็จะต้อนรับคุณที่นครนี่แหละครับ สักวันสองวัน แล้วก็ต้องรวมทีมกับพวกเขา เพราะได้รับปากเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่หากช่วงนั้นปลอดโปร่งโปรแกรมว่าง ผมก็จะไปกับคุณด้วยความยินดี คิดว่าวันสองวันนี้ คงจะมีข่าวที่แน่นอน และผมจะแจ้งมาทางคุณอีกที ผมตั้งใจว่าจะไม่บอกใคร เรื่องโปรแกรมการมาของคุณนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องอึดอัดใจ ว่าจะต้องไปหาใครบ้าง ผู้คนต่างจังหวัดคุณก็รู้นะครับ ถ้าหากได้ข่าวว่าใครมา แล้วไม่แวะไปเยี่ยม แวะไหว้ทักทาย เป็นปัญหาใหญ่โต คิดเลยเถิดไปเรื่องความสัมพันธ์ ว่าเป็นอะไรไปโน่น ไว้คุณตัดสินใจเอาเองดีกว่า ว่าอยากไปเยี่ยมใครบ้าง แล้วเราก็ไปกันเลย ไม่มีปัญหา ซ้ำยังตื่นเต้นประทับใจดี แต่หากคุณตั้งใจไว้ล่วงหน้า ว่าอยากเจออยากคุยกับใครบ้าง ก็บอกมานะครับ ผมจะได้นัดให้ ผมเสนอว่าหากเป็นไปได้ ก็นัดกันไปนอนที่สวนกรุงชิงสักคืน ตั้งแคมป์ไฟ นอนหาด ตอนนี้หาดทรายหลังน้ำพัด ยังคงกว้างขวาง น่านอน หากทางนี้มีแก่ใจจะไปนอน ไม่ต้องห่วง นี่เห็นว่าวันสองวันนี้ พวกนักวิจัย เขานัดไปนอนคุยกันที่นั่น สวนของผมเลยกลายเป็นสถานที่พักผ่อนไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่ผ่านมามีเรื่องราวเยอะแยะ หากจะนินทาคนโน้นคนนี้ ก็ไม่หวาดไม่ไหว วันนี้วันจันทร์ เดี๋ยวผมต้องเข้าเมือง และมาต่อเรื่องสั้น อีกวันสองวันก็คงจบ คุณมาก็จะได้อ่านพอดี หวังว่าคุณคงสบายดี 28 มีนาคม 2547
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก Volume Up Channel นะคะ
Volume Up Channel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน